เอาอีกแล้วครับผมสำหรับคลิป unbox แกะกล่องนะครับสินค้าในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าในที่สุดก็มาสักทีครับสำหรับน้อง Kaigrooming ของเรานะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับผมยังสั่ง Deep Clean Ultimate Cleanser Cleanser ล้างน้องชายน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นสำหรับ Cleanser เนี่ยก็จะมีทั้งสูตร Relaxing Warm นะครับผมก็จะเป็นสีส้มนะฮะสูตรนี้จะปกติเลยนะครับไม่มีความเย็นใดๆทั้งสิ้นครับกับอีกสูตรหนึ่งครับสูตร Refreshing Cool อันนี้เนี่ยแน่นอนครับมันจะหอมเย็นสดชื่นนะครับมีให้เลือกกันทั้ง2สูตรเลยทีเดียว และแน่นอนครับผมงวดนี้นะฮะ 9.9 ลดราคาชัวร์ 100% นะครับรอได้เลยครับรอคืนนี้กันได้เลยนะครับทั้ง2สูตรเนี่ยเหลือขวดละประมาณ200เท่านั้นเองครับกลมๆดิกๆนะฮะอาจจะลดมากลดน้อยแล้วแต่คนที่มีโค้ดลดราคานะครับบางคนก็มีโค้ดลดเยอะบางคนก็มีโค้ดลดน้อยไงไม่แพ้กันนะครับผมเจ้าเครื่องเล็มขนเนี่ยก็ลดราคาเหมือนกัน9เดือน9นะครับบางคนเนี่ยอาจจะลดได้เหลือแค่ประมาณ 1,200 1,300 เท่านั้นเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะจับจองดูแลสุขภาพน้องชายครับตัดผมทรงสวยงามให้กับคุณน้องได้แบบสดชื่นลื่นลมนะครับก็รอได้เลยครับ 9.9 นี้นะครับนี่เป็นไงครับในกล่องก็มีแถมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรองหวีเบอร์ 1.5 เบอร์ 3 นะฮะอย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ที่ปัดทำความสะอาดพร้อมกับสายชาร์จมาแบบครบชุดกันเลยใครอยากให้รีวิวบอกมาเลยนะครับผมของจริงฮะรีวิวแบบของจริงเลยนะครับแน่นอนครับพอรีวิวเสร็จแล้วนะฮะช่องก็จะบินหายไปเลย